ทุกวันที่ใครๆหลายคนจะใช้เวลาก้มหน้าอยู่กับโทรศัพท์มือถือ อยู่กับโลกโซเชียล เฟซบุ๊ก ไลน์ ยูทูบ และอีกต่างๆนานา ฉันก็เป็นอีกคนหนึ่งในนั้น เวลาฉันว่าง ฉันจะต้องหยิบโทรศัพท์มาเล่นเสมอ ใน เฟซบุ๊ก ก็จะมีคนมาแชร์ของกิน ไปเที่ยว หมาแมว วันเกิด วันตาย เฮ้ย นี่ยายฟ้าเพื่อนเก่าสมัยเรียนมัธยมนี่ มันโพสต์รูปงานศพพ่อเสีย ฟ้าเป็นเพื่อนสนิทสมัยเรียนมัธยมต้นของฉันเลย พอเรียนมสามจบ เราก็แยกย้ายกันไปเรียนคนละที่ ทำให้เราไม่ได้เจอกันนานหลายปีเลย ได้แต่แอบส่องเฟซเวลาโพสต์อะไร แล้วบ้านของฟ้าก็อยู่นอกเมือง เราจึงไม่ค่อยมีโอกาสได้เจอกันเลย ฉันตั้งใจว่าจะไปงานศพของพ่อยายฟ้าเย็นวันนี้เลย วันนี้ฉันขออนุญาตหัวหน้างานกลับบ้านเร็ว เพราะจะไปงานศพพ่อเพื่อนที่ต่างจังหวัด หัวหน้าก็อนุญาต ฉันขับรถออกจากที่ทำงาน ปลายทาง วัดบ้านอีกาดำ ฉันก็ไม่เคยไปหรอกนะ บ้านยายฟ้าน่ะ ฉันโทรไปหาแต่ยายฟ้าก็ไม่รับสาย สงสัยคงจะยุ่งๆกับการจัดงานอยู่ ฉันจึงได้แต่พึ่งพาคุณสิริ Google Map ไง ปลายทาง วัดบ้านอีกาดำ ฉันขับรถไปตามทางที่ Google Map บอก เลี้ยวซ้าย เลี้ยวขวา ตรงไป ในที่สุดคุณสิริก็พาฉันมาที่นี่
ปลายทางของคุณอยู่ที่นี่
อะไรกันเนี่ย กลางทุ่งนาเนี่ยนะ คุณสิริ ฉันจะทำยังไงดี ตอนนี้ก็ใกล้ค่ำแล้วด้วย แถวเนี้ยบ้านคนก็ไม่ค่อยมี ฉันขับรถต่อไป วนไปวนมา เหมือนจะอยู่ที่เดิม มีแต่ทุ่งนา ฉันขับรถต่อไปเรื่อยๆ วัดบ้านอีกาดำ วัดบ้านอีกาดำ อยู่ไหนนะ และแล้วฉันก็มองเห็นชายชราคนหนึ่งเดินอยู่ข้างทาง ฉันคิดว่าน่าจะเป็นชาวบ้านแถวนี้เป็นแน่ ฉันจึงจอดรถและตรงเข้าไปถาม คุณลุงคะ คุณลุงคะ ขอโทษนะคะ ชายชราคนนั้นหันมา หน้าตาอมยิ้มเล็กน้อย เออ พอดีหนูจะไปวัดบ้านอีกาดำนะคะ คุณลุงพอจะรู้จักไหมคะ คุณลุงตอบกลับมาว่า อ๋อ รู้จักสิ รู้ดีเลยล่ะ ลุงก็อยู่ที่นั่นแหละ โอ้ ดีใจจังเลยค่ะ แล้วไปอีกไกลไหมคะ พอดีหนูจะไปงานศพพ่อเพื่อนนะคะ ชายคนนั้นก็ตอบว่า อ๋อ เพื่อนของฟ้าหรอกเหรอ ใช่ค่ะ คุณลุงรู้จักฟ้าด้วยเหรอคะ คุณลุงคนนั้นก็หัวเราะหึ่ๆในลำคอ แล้วตอบกลับมาว่า เดี๋ยวตรงไปพอถึงสามแยกก็เลี้ยวขวา ตรงไปอีกหน่อย ก็ถึงแล้ว ขอบคุณนะคะ คุณลุง คุณลุงใจดีจังเลย ว่าแต่คุณลุงชื่ออะไรคะ เผื่อหนูมางานวันเผาศพ หนูจะเอาขนมมาฝากคุณลุงนะคะ คุณลุงก็ตอบกลับมาว่า เรียกว่าลุงแสวงเถอะลูก ถามชาวบ้านแถวเนี้ย ใครๆก็รู้จักลุงกันทั้งนั้นแหละ ขอบคุณค่ะคุณลุงแสวง หนูไปก่อนนะคะ เดี๋ยวไปไม่ทันพระสวดค่ะ ฉันกล่าวลาคุณลุงแสวง คุณลุงข้างทางที่ใจดี อัธยาศัยดี คุยเป็นกันเอง ชาวบ้านแถวเนี้ยนิสัยดีจังเลย ฉันคิดในใจ ฉันขับรถมาถึงวัดบ้านอีกาดำ เข้าไปที่ศาลา เจอยายฟ้าเพื่อนเก่าที่ไม่ได้เจอกันนานหลายปี ฟ้าบอกว่าพ่อของเธอหัวใจล้มเหลวกระทันหัน ปกติพ่อเป็นคนแข็งแรง แต่มาด่วนจากไปอย่างนี้ ทุกคนในครอบครัวจึงยังทำใจไม่ได้ แล้วก็พาฉันไปกราบศพพ่อของเธอ ฉันรับธูปหนึ่งดอก มาพร้อมกับก้มกราบศพ พอเงยหน้าขึ้นมา มองไปที่รูปภาพบนหน้าศพ เด- เดี๋ยวนะ ใช่เลย นายแสวง หน้าตาแบบนี้ รอยยิ้มแบบนี้ เสื้อตัวนี้เลย นี่คุณพ่อของยายฟ้า ใจดีมาก ขนาดมาบอกทาง พามางานศพของตัวเอง ด้วยตัวเองเลยเหรอเนี่ย คราวหน้าไม่ต้องก็ได้นะคะคุณพ่อ หนูกลัว
ถ้าชอบการ์ตูนผีของเรา อย่าลืมกดปุ่มติดตามช่องอีกาดำ และกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะคะ กดเลยกดเลย